พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8 ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
ก็ก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือต้องต้องไปดูว่าธุรกิจทำอะไร เราต้องเข้าใจธุรกิจก่อน ว่าธุรกิจนั้นน่ะ อ่ามีทำมาหาได้ยังไงมีรายได้มาจากไหนนะมี business model ยังไง แล้วก็มองไปว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าธุรกิจมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปดูในส่วนของพวก financial statement ต่างๆนะครับก็นั่งไล่ดู นะครับว่า ไอ้งบการเงินในอดีตที่ผ่านมา สี่ห้า ปีมันเป็นยังไงนะครับ งบ งบกระแสเงินสดเป็นยังไงนะครับ งบดุลเป็นยังไงรายไอ้ asset เยอะไหมเงินสดเยอะไหมหนี้เยอะไหมนะครับ แล้วก็งบกำไรขาดทุนเป็นยังไงนะครับรายได้ที่เข้ามา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับกำไรมันสวิงไหมนะครับ แล้วก็ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาดูเรื่องของ ไอ้ตัว financial ratio ต่างๆ พี อี พี อี พี บี ใช่ไหม dividend yield นะครับ ก็ถ้าเราถ้าเราไปดูนะหลายๆตัวนะไปเทียบ ไปเทียบกับในอดีตอะบางตัวลงมาเยอะมากเลยนะ พี อี บางตัวเนี่ยแต่ก่อน ยี่สิบ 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 เท่านะ ตอนนี้ต่ำกว่า สิบ ก็มีอะนะครับ price per book นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ หุ้นใหญ่ๆบางตัวเนี่ย price per book ต่ำกว่าหนึ่ง price per book ต่ำกว่าหนึ่งหมายความว่าเราซื้อวันนี้ถูกกว่าถูกกว่าเจ้าของ นะครับ ก็ <coughs> ก็เลย dividend yield นี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย นะครับ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้หาได้ง่ายๆเลยอะตอนนี้ นะครับ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็หายากหน่อยที่มันดีๆนะ อ่า อ่า <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่า ช่วงเนี้ย ถ้าเป็น นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าแล้วหามูลค่าเป็นนะ ช่วงนี้เป็นโอกาสช็อปเลยครับ แต่ <coughs> แต่อย่างที่บอกอ่ะคือถ้าเรา
อืม
ถ้าเรามองว่าเราจะซื้อหุ้นมาเพื่อขายทำกำไรจากราคาหุ้นนะ ก็น่าจะลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันลงแบบไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่
อ่าแต่อย่างฝั่งของอันนี้อาจจะสลับไปฝั่งของต่างประเทศนิดหน่อยนะครับว่าอ่าหลายๆตัวหลายๆอ่าตัว business model ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้ได้แต่ราคาขึ้นมาเยอะประมาณหนึ่งแล้ว ถ้าขอไอเดียว่าตอนนี้คืออาจจะต้องเริ่ม trim
ทางฝั่งของต่างประเทศไหมครับ หรือ หรือยังพอที่จะ อ่า โตโตไปพร้อมกับมันได้ก่อน ตาม ตามสไตล์ของพี่วิบูลย์นะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน
ของ ของต่างประเทศก็ไม่ได้ของต่างประเทศก็ไม่ได้ขายนะ ก็อย่าง
อืม ๆ
<coughs> หุ้นต่างประเทศที่มีกองทุนอยู่ก็ก็ซื้อถือไว้ไม่ได้ขาย ก็ปล่อยไปก็ยังมองว่ามีโอกาสเติบโตอยู่นะครับ เอ่อ <coughs> ของของจริงๆอย่างเวียดนามจีนอะไรเงี้ย พูดถึงมันก็ยังไม่ได้แบบแพงเวอร์ มันก็ยังมันก็ยังถือได้นะครับ มันก็ไม่ได้แบบขึ้นไปแบบ over value มากๆ แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นอเมริกาก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้ถือหุ้นอเมริกา แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็คือดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาก็น่าจะอยู่ในช่วงที่แบบขึ้นมาสูงมากๆละวอร์เรนบัฟเฟตก็ขายไปเยอะละ นะครับ แต่มันก็ไม่ลงสักทีนะ วอร์เรนบัฟเฟตขายมันก็ยิ่งขึ้น แต่ ก็อย่างที่บอกอ่ะก็คือเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ ต่ำสุดเมื่อไหร่ หรือตลาดหุ้นมันจะสูงสุดเมื่อไหร่จนมันผ่านไปแล้ว นะครับตอนนี้มันก็อยู่แค่มุมมองของเรานะครับ แล้วก็ความรู้ของเราที่เรามี แล้วเราจะทำยังไง อืม กับสถานการณ์ตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนหลายคนก็เริ่มเริ่มซื้อกันแล้วล่ะนะครับ แบบ ตอนนี้แบบหุ้น หุ้นดีๆราคาถูกๆเยอะมากเลย